สวัสดีค่ะทุกคนอ้อเห็นกระเป๋าอีกแล้วจะไปเที่ยวไหนกันอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ค่ะทุกคนเป็นการจัดกระเป๋ามานอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนค่ะ แม่เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามาโรงพยาบาลทำอะไรกันค่ะ ยาดาค่ะทุกคนตอนนี้ยาดากำลังเตรียมตัวนะคะ วางยาสลบเพื่อทำการผ่าตัดทอนซิลค่ะทุกคน นี่ก็ผ่าออกมาแล้วนะคะ ผ่าทั้งคอแล้วก็ผ่าที่ปากด้วยค่ะทุกคน เพราะว่ายาดามีเม็ด เม็ด เม็ดแปลกๆที่เกิดขึ้นที่ริมฝีปากอะค่ะ มันเป็นในในแข็งๆนะคะ ก็เลยต้องผ่าออก ตอนนี้ผ่าออกมาแล้วก็ เอ่อ เขาหิวข้าวอะค่ะ เพราะว่าต้องอดอาหารตั้งแต่ตอนกลางคืนหนึ่งคืนก่อนผ่าตัดนะคะ ผ่าออกมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงพักแล้วก็เริ่มทานข้าวได้แล้วค่ะ ที่เห็นสีแดงๆอยู่นี้ไม่ใช่อะไรเผ็ดๆนะคะ เป็น อ่า อะไรนะคะทุกคนที่สีแดงๆอะ อะไรนะ ที่ใส่ส้มตำ มะเขือเทศค่ะทุกคน เออ นึกชื่อไม่ออก เออ นะคะ เป็นซอสมะเขือเทศบางอย่างนะคะ นี่ก็โชคดีที่เราได้พักห้องส่วนตัวของโรงพยาบาลกันนะคะ พักหนึ่งคืนค่ะ ตอนนี้ก็มีอะไรที่พอจะเอาใจยาดาได้ก็เอาใจนะคะ ให้เขาดูทีวีบ้าง ให้เขาเล่น iPad บ้างนะคะ เพราะว่าผ่าตัดทอนซิลเด็กนี่คือมันคงเจ็บน่าดูเลยนะคะ แต่ดีก็ตามมาทีหลังนะคะ เขามาส่งตอนเช้าค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ก็เลยให้เฝ้า เฝ้าไข้ได้หนึ่งคนนะคะ แล้วพอย้ายเข้ามาห้องส่วนตัวก็คุณพ่อก็มาได้ค่ะ แต่ตอนกลางคืนก็นอนได้แค่คนเดียวเหมือนเดิมนะคะ ดูท่าทางตอนนี้ก็ยังอยู่ ยังมียา ยังมียาอะไรคะ ยาชาหรือ หรือยังไงนะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้เจ็บมากค่ะทุกคน ก็โอเค แม่ก็เตรียมตัวนะคะ มาปูที่นอนนะคะ ทางโรงพยาบาลเขาจะให้ผ้าปูหรือว่าผ้าห่มมานะคะ เราก็มาจัดเตรียมมาเตรียมพื้นที่นอนของเราเองอะค่ะ ทำไปทำมาพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะทุกคน เราก็เตรียมที่นอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคืนนี้จะผ่านไปได้เรียบ เรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะทุกคน นี่ก็ใกล้จะเวลานอนของยาดาแล้วล่ะค่ะ แม่ก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีนะคะ เอาหนังสือที่เขาชอบมา แล้วก็เอาตุ๊กตาที่เขาชอบมาด้วยนะคะ แล้วเราก็ให้เขาอ่านหนังสือ เปิดไฟ เปิดไฟแบบสลัวสลัวเอาไว้อะค่ะ เนี่ยยาดากำลังใจดีมากค่ะทุกคน เจ็บแต่ก็ให้น้ำเกลือด้วยนะคะ แต่เขาก็อดทนมากๆเลยค่ะ มีแค่ตอนที่ออกมาจากห้องผ่าตัดอะค่ะ ที่เขาเมายาอยู่นะคะ แบบงอแงงอแงหน่อยไม่เป็นไร แม่อุ้ม อุ้มนิดหน่อยเขาก็โอเคแล้วค่ะ ถือว่าเป็นเด็กที่สตรองมากค่ะทุกคน คนเก่ง คนเก่งที่สุดในโลกเลย Shut it quickly, shut it. Shut it. และแล้วก็ผ่านไปเรียบร้อยหนึ่งคืนนะคะ ตอนกลางคืนเขาก็ตื่นขึ้นมาสองครั้งนะคะ ต้องให้ยาแก้ปวดค่ะ เพราะว่ามันปวดมากๆนะคะ มันเริ่มอักเสบแล้วค่ะทุกคน ทั้งแผลที่ปากแล้วก็แผลที่คอนะคะ คือขยับไม่ได้เลยค่ะ ปากก็ขยับพูดไม่ค่อยได้ แล้วคอก็กลืนน้ำลายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันบวมค่ะ คือผ่าตัดทอนซิลนะคะ แต่ดูดูดู ก็ยังพูดยังอะไรอยู่นะคะ เนี่ยบอกแม่ว่าหิวข้าวแล้วค่ะ แต่ก็ อาหารมันทานไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องบอกให้เขารอก่อนอดทนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะงี่เง่างี่เง่าหน่อยนะคะ น่าสงสารมากเลยนะคะ ยาดา หลังจากให้ยาแก้ปวดแล้วนะคะ เขาก็อาการดีขึ้นค่ะ ก็แต่งตัวนะคะ เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็เลยโทรให้ daddy มารับนะคะว่าเออคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ รอตรวจครั้งสุดท้ายก่อนกลับ พ่อก็เลยมามารับค่ะ แล้วก็มาเตรียมตัว พอเขารู้ว่าโอเค เขาจะได้กลับบ้านแล้วเขาก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเขาเขาไม่ชอบการนอนโรงพยาบาลน่ะเนาะ ก็คงไม่มีใครชอบนะคะ พอเขาเห็นว่าโอเค เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วก็อารมณ์ดีค่ะ ทานยา ทานยาเข้าไปหายปวดก็อารมณ์ดี แต่ดีก็เอา iPad เอาอะไรมาให้ดู แม่ก็ให้ดูนะคะ ให้ดูทีวีให้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันเป็นบางช่วงอะค่ะ ที่เขาที่ที่เขาแบบปวดหรืออะไรเงี้ย เขาจะงอแง อ้าวเนี่ยค่ะ ทุกคนกลับมาบ้านแล้วเป็นยังไง แม่ก็แอบห่วงอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะ ยาดาจะเป็นยังไงนะ พอกลับมาเห็นฮูลาฮูปโอ้โห แรงดีไม่มีตกค่ะทุกคนยังเล่นฮูลาฮูปได้นะคะ ก็คือคงเป็นเขาไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นหวัดนะคะ ก็คือแรงแรงปกติเนาะ แต่เวลาที่ หมดฤทธิ์ยานะคะ หมดฤทธิ์ยาแก้ปวดเขาก็จะแบบปวดนิดนึง แม่ก็เลยต้องคอยเช็คเวลาทานยาแบบต้องเขียนไว้ตรงต้องแปะไว้เอาที่ข้างฝาเลยค่ะว่าโอเค เวลาของการทานยาต่อไปกี่โมงกี่โมงห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเลยเวลาไปอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงเงี้ยเขาจะเริ่มออกอาการปวดแล้วค่ะทุกคนก็เลย ลงเวลาเอาไว้นะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่ต้องเป็นคนช่วยกันดูค่ะว่าโอเคถึงถึงเวลาทานยาหรือยังนะคะ และช่วงที่ยาดาไปผ่าตัดนะคะก็เป็นช่วงของวันคริสต์มาสพอดีเลยค่ะทุกคนก็เลยบอกเขาว่าให้อดทนนะคะ เดี๋ยวจะได้ของขวัญเยอะกว่าปีที่แล้ว เขาก็เลยโอเค พยายามอดทนให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วมาดูอาหารของยาดานะคะ เป็นโจ๊กค่ะ แม่ก็ต้องทำโจ๊กนะคะทำไม่เป็นนะคะทุกคนก็เลยทำข้าวต้มธรรมดานะคะข้าวต้มหมูสับธรรมดาแล้วก็เอาไปปั่นนะคะ เอาไปทำใส่เครื่องบดแบบ หยาบๆนะคะ เออเพราะว่าตอนนี้คุณหมอบอกว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ ห้ามทานของอะไรก็ตามที่มันจะไประคายเคืองคอเขานะคะ แม่ก็เลยทุกมื้อจะต้องทำอาหารอ่อนๆทำมันบดหรือว่าทำทำอาหารที่คือจะไม่ไม่ไม่มีผลกระทบกับคอของเขาอะค่ะ ก็คือมันผ่าตัดคอเนาะมันเป็นการดูแลแผลภายในค่ะ ค่อนข้างยากค่ะทุกคน แต่สำหรับเด็กอายุเจ็ดขวบต้องผ่าตัดคอแบบนี้ แล้วเขาก็ถือว่าอดทนมากเลยนะคะ งอแงน้อยกว่าที่เราคิดมากๆเลยค่ะ แม่ต้องขอขอบคุณยาดามากๆเลยนะคะ ที่อดทนค่ะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะ